พฤหัสที่
สวัสดีวันพฤหัสที่ 21 นะคะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ เราพามาดูเป็นโต๊ะทำงานแบบนี้นะคะ เหมาะมากสำหรับท่านที่มีบุคลิกประมาณนี้นะคะ ก็มันจะเป็นแบบเสากลึงคลาสสิกแบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นไม้สักแท้นะคะ ฟังจากเสียงก็ดูรู้แล้วนะคะ ถ้าเป็นสักอัดเนี่ยมันจะอีกแบบนะ ตัวนี้แข็งแรงหนาหนาเนี่ยประมาณ เดี๋ยววัดให้นะคะ ความหนาเนี่ยประมาณ 1 นิ้วนะคะคุณผู้ชมเอาพอดีมันย้อนแสงนะ ส่วนขนาดของโต๊ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ 70เซนติเมตรยาวอย่างเงี้ย120เซนติเมตรนะคะคุณผู้ชมนั่งสบายนะคะคุณผู้ชม แบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม ราคาจำไม่ได้เดี๋ยวสักครู่นะคะ
8,000
ราคา 8,900 เท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมสำหรับท่านใดที่ต้องการโต๊ะทำงานที่แบบว่าสวยสักแท้แล้วก็ทนทาน ลืมบอกนะคะคุณผู้ชมมีลิ้นชัก 2 อันนะคะ นี่แบบนี้นะคะคุณผู้ชมลิ้นชักก็เป็นไม้สักแท้นะคะ นี่แล้วก็เป็นมือจับแบบควักในเนื้อไม้ ถ้าเป็นมือจับแบบเนี้ย มันดีตรงไหนรู้ไหมคะ ดีตรงที่ว่าอยู่ไป 10 ปีมือจับมันก็ไม่คลอนแคลนไม่หลุดนะคะ คุณผู้ชมมาชมของจริงกันได้เลยที่ร้านบ้านปัญญา BNP Furniture นะคะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับท่านใดที่มีความทุกข์อะไรยังไงนะคะ ขอให้ทุกข์น้อยลงนะคะ ส่วนความสุขยังไงก็ขอให้มีมากขึ้นนะคะ คุณผู้ชมสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ